สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับเราก็พาเด็กนักเรียนนะครับ มาทัศนศึกษานะครับ ที่ เขาพนมรุ้งนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปเบิ่งนะครับ บรรยากาศนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ผม นักเรียน เป็นไง นะครับ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1แล้วก็ปีที่2นะครับ เพื่อที่จะมา ดูนะครับทัศนศึกษาในวันนี้นะครับ เราตกไปเบิ่งนะครับ บรรยากาศของเขาพนมรุ้งนะครับ วันนี้มาคนเดียวนะครับ พานักเรียนมานะครับ
ขอความร่วมมือพวกเรานะคะอย่าไป จับนะคะ หรือว่าอย่าไป ทำลายนะคะ โบราณสถานนะคะ ก็ขอให้พวกเราได้ศึกษานะคะ ครูได้แจ้ง
อันนี้เป็นแผนที่นะครับ ที่เราจะไปวันนี้นะครับ อันนี้คือแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ อันนี้คือบรรยากาศรอบข้างนะครับ มีร้านค้านะครับ มีลงทะเบียนก่อนเข้าก่อนนะครับ แล้วก็วัดอุณหภูมินะครับ นี่คือทางขึ้น
บรรยากาศเขาพนมกัน
ระหว่างทางขึ้นนะครับ อันนี้คืออัตราค่าธรรมเนียมนะครับ สำหรับการเข้าชมสถานที่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบอารยธรรมแบบขอมนะครับ เป็นปราสาทขอมนะครับ เป็นบันไดหินนะครับ ที่เราขึ้นไปนะครับ อันนี้เป็นทางขึ้นนะครับ อันนี้เป็นทางขึ้นนะครับ ชั้นที่2นะครับ ทางขึ้นก็จะชันหน่อยนะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ก่อนมันจะเป็นพื้น เรียบนะครับ ตอนนี้เขามีการ ทำสะพานไม้ให้ขึ้นนะครับ เพื่ออำนวยความสะดวกนะครับ อันนี้คือคุณครูของพวกเรานะครับ สวยมาก บรรยากาศรอบข้าง ครับเมื่อขึ้นมาถึงนะครับ เราก็จะเห็นปราสาทอยู่ข้างหน้านะครับ ยอดปราสาท นะครับ สวยมากเลยวิวตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ ว่าวิวข้างหน้าเป็นไงบ้าง <laughs> สวยมากเลยนะครับ
ค่ะเคสโทรศัพท์คู่คือดำแท้
อันนี้เป็นทางขึ้นนะครับ ทางขึ้นเข้าสู่ปราสาทนะครับ มองเห็นบันไดนะครับ ก็จะเป็นชันขึ้นมานะครับ เขาเชื่อว่าการเข้าเฝ้าของ บุคคลสามัญชนนะครับ ที่จะเข้าเฝ้าพระราชานะครับ ก็จะต้อง หมอบต่ำนะครับ เราจะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือชั้นที่ 5นะครับของ ปราสาท อันนี้คือชั้นที่จะขึ้นไปสู่ปราสาทนะครับ
ไปหานางตัวนี่ไปมาสิบ่เห็นสิหาช่อง
อันนี้คือปราสาทนะครับ นี่คือบรรยากาศรอบๆ สวยมาก ตรงนี้นะครับข้างหน้านะครับ เขาจะ มีความเชื่อนะครับ เมื่อพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ก็จะมองเห็นนะครับ ระหว่างช่องประตูนะครับ ทั้งหมดนะครับ ในตอนประมาณสัก 6-7 โมงนะครับ อันนี้คือ บรรยากาศรอบข้างนะครับ ยังเค้าโครงเหมือนเดิมนะครับโดยจะมีการบูรณะขึ้นมาใหม่บ้างนะครับ ก้อนหินที่เป็นสีสดๆแบบนี้นะครับก็จะมีการบูรณะขึ้นมาใหม่นะครับ แต่ก่อนจะเป็นชั้นหินนะครับที่เรียงแบบนี้นะครับ โดยที่ไม่มีอะไรนะครับเกาะเลยนะครับอันนี้คือ วิจิตรศิลป์นะครับแล้วก็วิศวกรรมของช่างโบราณนะครับ จะเป็นการแกะสลักนะครับ ผมพาเข้า ทางประตูเล็กนะครับ เข้ามาข้างในนะครับก็จะเป็นห้องนะครับ เดินเข้ามาตรงนี้นะครับ เป็นปล่องนะครับ ตรงนี้นะครับสงสัยตอนเดิมนะครับน่าจะเป็นประตูที่สามารถ ทะลุออกไปได้นะครับแต่ตอนนี้มีการปิดแล้วนะครับ เป็นห้องเล็กนะครับด้านข้าง กี้นะครับที่ผมพูดนะครับจะเป็นการมองเห็น ดวงอาทิตย์นะครับทะลุนะครับ เขาบอกว่าประมาณ10กว่าช่องนะครับที่มองทะลุ ดวงอาทิตย์ตอนเช้าพร้อมๆกันนะครับ เห็นตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปนะครับ อันนี้คือห้องโถงใหญ่นะครับ จะมีแยกไปทางซ้ายแล้วก็ขวา ถึงตรงนี้นะครับอันนี้เขาเรียกว่าภาพนารายณ์บรรทมสินธุ์นะครับ นี่คือรอบๆนะครับ เขาเปรียบเสมือนนะครับการสร้างขึ้นมาเปรียบเสมือน เขาพระสุเมรุนะครับ นี่คือบรรยากาศโดยรอบนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นตรงกลางของปราสาทนะครับใจกลางเป็นที่สถิตของศิวลึงนะครับที่ใช้ในการบูชา ตัวนี้นะครับเป็นศิวลึงนะครับ เขาเรียกว่า ห้องคันนะครับพระคฤหะนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นที่ ใช้ทำพิธีกรรมของ พระมหากษัตริย์นะครับ โดย เป็นการบูชาศิวลึงนะครับ ตรงนี้คือตรงกลางของปราสาท ตรงนี้นะครับเราก็ได้ดูเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะลงนะครับไปที่รถ นะครับ เพื่อที่จะไปอีกหนึ่งสถานที่นะครับ เดี๋ยวเราต้องไปดูว่าเราจะไปที่ไหนกันต่อนะครับ ตอนนี้เวลา 14:17 น.นะครับ เราอยู่ที่ วัด ภูเขากระโดง นะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศของวัดกันนะครับ ไปกันเลย อันนี้คือ บันไดขึ้นนะครับ สูงมาก ยาวมาก งั้นเราดูกัน ตรงนี้นะครับบันไดขึ้น นู่นเลยนะครับ เป้าหมายของเรานะครับ เพิ่งมาถึงครึ่งทางครับ ยังเหลืออีกครึ่งทางนะครับ โคตรเหนื่อย ไปกันต่อครับ นักเรียนเราตื่นเต้นมากครับตอนนี้ ถึงจนได้นะครับ ชั้นสุดท้ายนะครับ จากถนนนู่นนะครับ เราไปดูบรรยากาศครับ เป็นไงเบนเทน เหนื่อยไหม เหนื่อยครับ เป็นไงบ้าง ดู สภาพนะครับ อันนี้คือนักกีฬานะครับ พวกเราเดินไปดีๆนะครับ
ตีแย่น่ะแล้ว
อันนี้ขึ้นมาชั้นแรกนะครับ ก็จะมีให้พวกเราดู อันนี้บรรยากาศรอบๆ เป็นไง เดี๋ยวเราไปถามนักเรียนดูนะครับ เป็นไงบ้าง ขึ้นมานะครับ ก็จะมีร้านค้าที่อยู่ด้านข้างนะครับ ก็จะมีพระนะครับ พระองค์ใหญ่เลย เดี๋ยวเราไปดูกัน ตรงนี้เป็นลานกว้างนะครับ ให้ทุกคน ขึ้นมากราบไหว้ นะครับ พระสุภัทร บพิตรนะครับ นี่องค์ใหญ่มากนะครับ ประมาณ10 เมตรขึ้นนะครับ ก็จะมีลานให้พวกเรา นั่งดูนะครับ บรรยากาศของเมืองบุรีรัมย์นะครับ มาตรงนี้นะครับ เขาเรียกว่าต้นโยนีปีศาจนะครับ ขนุย ขมอด นะครับ <laughs> ก็จะตามนี้เลยนะครับ ชื่อตามภาษาตัวนี้นะครับ เขาบอกว่าเอาไปปลูกที่ไหนก็ไม่ติดนะครับ ติดที่นี้ที่เดียวนะครับ มีความสูงมาก นะครับ เขาบอกว่าผลอยู่ข้างล่างนะครับ มันเหมือนกับรูปอวัยวะเพศหญิงนะครับ โยนีปีศาจนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูปล่องภูเขาไฟกันนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูกันครับ อันนี้ เขาเรียกว่าอะไรนะซีไลเดอร์นะครับ ซีไลเดอร์น่าจะเป็น อ๋อ ให้ลื่นลงไปนะครับ ตัวนี้นะครับ ซีไลเดอร์นะครับ ลาวาซีไลเดอร์ น่าจะลื่นลงไปได้นะครับ น่าจะมีที่รองหรือลงไปเลยนะครับ ตัวนี้ถ้าอยากลงไปนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าปล่องภูเขาไฟกระโดงนะครับ วัดภูเขาไฟกระโดงนะครับ ถ้าเราไม่อยากสไลเดอร์ลงนะครับ เราก็ลงตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ ว่ามันจะ สไลด์ลงได้ไหม เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ ไปนะครับ โอ้ สไลเดอร์นะครับ ของจริงด้วยนะครับ เราไปดู ทางลงนะครับ ตรงนี้นะครับ ดูนะครับ ไปแล้วนะครับ อันนี้จุดพีคเลยนะครับ โอ้โห ไม่อันตรายนะครับ แต่มันก็ค่อยๆลงนะครับ กางเกงสงสัยจะเป็นรูหมดนะครับ ตรงนี้มันจะมีลื่นๆนิดนึงนะครับ ไปแล้ว โอ้โห กลับไปดูด้านบนนะครับ ลงมาไหม สิ้นสุดพอดีนะครับสไลเดอร์นะครับ <laughs> ตรงนี้เราจะพาอันนี้คือจุดขายของที่นี่กันละกันนะครับ แล้วก็มาลงมาดูปล่องภูเขาไฟนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปนะครับ เพราะว่าเราจะเดินทางไปอีกหนึ่งที่นะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับ แล้วนะครับรายที่2นะครับ ตามก้นคุณครูมานะครับ แล้วก็ตามมาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้เดินมาเลยครับ ตรงนี้เดินมาเลย โอ้ขวดน้ำลงมาแล้วนะครับ ตรงนี้คือทางลงของปล่องภูเขาไฟนะครับ มันไกลมากนะครับ ผมก็จะคงต้องตัดทิ้งนะครับ เพราะว่าเราต้องเหลืออีกหนึ่งที่นะครับ ในการเที่ยวในวันนี้ทริปของวันนี้นะครับ งั้นผมจะพากลับไปที่รถของพวกเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับเราจะมาข้ามสะพานแขวนกันนะครับ เขามีความเชื่อนะครับ เมื่อข้ามไปแล้วนะครับ ห้ามเดินย้อนกลับมานะครับ เดี๋ยวเราจะพาเดินทุกคนเดินข้ามดูนะครับ เป็นบันไดเหล็กนะครับ โอ้โห นะครับ สวยมาก บรรยากาศด้านล่างนะครับ มันก็จะโยกนิดนึงนะครับ เป็นเหมือนกับสะพานแขวนนะครับ โดยใช้ลวดสลิงนะครับ ตรงนี้เราก็จะข้ามมาแล้วนะครับ